วันนี้ผมพาเพื่อนๆมา ชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อจืดนะครับ อยู่ที่วัดโพธิ์เศรษฐีนะครับ เพื่อนๆก็ ติดตามไปด้วยกันนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาที่ ตำบลบ่อพลับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ผมพาเพื่อนๆมา วัดโพธิ์เศรษฐีนะครับ เป็นวัดของหลวงพ่อจืดนะครับ เกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อน้อย วัดธรรมศาลานะครับ เดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคลของท่านนะครับ วัตถุมงคลของท่านที่มีชื่อเสียงก็น่าจะเป็น ต่อเงินต่อทองนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ทางวัดก็กำลังสร้าง เป็นองค์พระยานาคนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาทำบุญได้นะครับ กำลังก่อสร้างหลายอย่างนะครับ หลวงพ่อจืดเป็นที่เลื่องลือให้คนทั้งประเทศได้เป็นที่โด่งดังรู้จักกันในนามเทพเจ้าต่อเงินต่อทองนะครับ แห่งนครปฐม ท่านเป็นพระใจดีมีแต่ให้นะครับ เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่ลูกศิษย์ลูกหาทั่วเมืองไทยนะครับไม่ใช่แต่ลูกศิษย์ที่เป็นคนไทยเท่านั้น รวมไปถึงลูกศิษย์ชาวต่างประเทศอีกมากมายที่ศรัทธาในตัวท่านนะครับ ท่านเป็นศิษย์เอก หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ และวัดศรีสะทอง สุดยอดเกจิอาจารย์เมืองเจดีย์ใหญ่นะครับ เจ้าของเหรียญหล่อโบราณหน้าเสือและเหรียญหล่อคอน้ำเต้า ที่มีประสบการณ์ปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ ปรากฏทั่วทิศเป็นเลิศในอิทธิฤทธิ์ เข้มขลังนะครับ ด้วยพลังพุทธาคุณระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ ในยุคหลวงพ่อจืดก็มีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือร่วมสมัยเดียวกับท่าน เช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเต๋วัดคงทองวัดสามงามนะครับ แล้วก็หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง แล้วก็มีหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่เป็นต้นนะครับ หลวงพ่อน้อยละสังขารไปเมื่อวันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ สิริอายุรวม แปดสิบสาม ปี หกสิบเจ็ด พรรษา ซึ่งล้วนเป็นเกจิอาจารย์ที่หลวง พ่อจืดได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมมาแล้วทั้งนั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าหลวงพ่อจืดก็เป็นศิษย์เอกนะครับเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมวัตถุมงคลของ หลวงพ่อจืดกันนะครับว่า มีแบบไหนไหนบ้างนะครับและก็ราคาเท่าไหร่นะครับนี่ครับ ใครสนใจวัตถุมงคลก็ติดต่อทางวัดได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับมาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อกัน ว่าราคา จะประมาณไหนนะครับ มีเยอะมากนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวหนังสือเล็กมาก ราคา สองพัน นะครับ ราคาแรงอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ห้าพัน ก็มีเพื่อนๆเนื้อนวโลหะ เขาก็จะเขียนบอกชื่อรุ่นต่างๆอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ตัวเล็กมาก ก็มีตั้งแต่หลักพันและก็ห้าพันนะครับ น่าจะเป็นรุ่นเก่านะครับตรงนี้ นี้ก็ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นี่ต่อเงินต่อทองหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ หกพัน เพื่อนๆนี่ หกพัน เลยนะ จะมีชื่อรุ่นนะครับ เพราะท่านมีชื่อเสียงเกี่ยวกับต่อเงินต่อทองนะครับ สำหรับหลวงพ่อจืดนะครับ ศิษย์เอกหลวงพ่อน้อยเลยนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ดังเหมือนกันนะครับ นี่ อู้ราคาสูงอยู่นะครับเพื่อนๆเหรียญ สองพัน ถึง ห้าพัน เลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ ห้าพัน นะครับ พญาต่อรุ่นประสบการณ์จัมโบ้นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนื้อทองผสมนะครับ ห้าพัน นะครับเพื่อนๆสวยครับ มี ห้าพัน มี แปดพัน นะครับนี่รุ่นหนึ่งนี่ แปดพัน เลยนะครับ สำหรับต่อเงินต่อทองนะครับ นี้ สามพันห้าร้อย เก้าพัน ราคา สูงอยู่นะครับเพื่อนๆ นี่ วัตถุมงคลจากทางวัดเลยนะครับ เพื่อนๆสนใจ ติดต่อเช่าบูชาได้นะครับ ผมก็ลงเบอร์ไว้ให้นี่ครับ นี่ สามพันห้าร้อย เพื่อนๆนี่ เก้าพัน ก็มี นี่ นี้สามพันนะครับ สามพันน่าจะเป็นต่อนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาต่างประเทศเยอะมากนะครับตอนท่าน ที่ท่านอยู่สมัยที่ท่านยัง ยังไม่ไม่มรณภาพนะครับลูกศิษย์ลูกหาต่างประเทศมาเยอะนะครับแถบมาเลเซียแถบฮ่องกงนะครับ เพราะท่านจะดังทางพญาต่อเงินต่อทองนะครับแล้วก็พวก กะลานะครับ กะลาตาเดียวที่แกะเป็นราหูนะครับนี่ครับ สองพันครับ รูปหลวงพ่อจืด
ต่างชาติมาเยอะ ส่วนมากประเทศอะไร
นี่ครับเพื่อนๆ วัตถุมงคลบางอย่างทางวัดก็จะไม่ติดราคานะครับ แต่วันนี้เจ้าหน้าที่คนที่ดูแล วัตถุมงคล ยังไม่มานะครับผมไปเช้าไปหรือเปล่า แต่ยังไม่มานะครับ แต่ผมก็ลงเบอร์โทรให้เพื่อนๆนะครับให้โทรไป สอบถามราคาได้นะครับสำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจืดนะครับ เพราะ เหรียญและก็ต่อเงินต่อทองท่านมีประสบการณ์สูงนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาต่างประเทศเยอะนะครับเพื่อนๆนี่เป็นเหมือนพระปิดตาเลยนะครับ
ตาอย่างนี้ราคา อ๋อไม่เป็นไร
นี่เยอะมากนะครับเพื่อนๆนี่เยอะมากนี่ เป็นเหมือนพระปิดตานะครับใหญ่นะครับ
ไม่จะ
แต่ตรงนี้เขาจะไม่แจ้งราคานะครับ
เอาลงให้เพื่อนดู เดี๋ยวเขาอยากรู้ราคา
ผมว่าน่าจะสูงอยู่นะ แต่วัตถุมงคลเยอะนะครับ มีหลายรุ่น นี่ครับนี่เป็น องค์พญานาคก็มีนะครับ ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับเพื่อนๆราคาสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับสำหรับองค์พญานาคนะครับ นี่ครับเพื่อนๆวัตถุมงคลเป็นตัวต่อนะครับ ท่านจะดังเรื่องนี้มากนะครับต่อเงินต่อทองนะครับ เกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะครับ พ่อค้าแม่ค้าจะชอบนะครับ แล้วก็ มีประสบการณ์สูงนะครับ เป็นต่อเงินต่อทองเรียกทรัพย์อย่างนี้ครับ แล้วก็นี่เป็น เป็นราหูเป็นกะลานะครับแกะสวยมากนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเป็นกะลาแกะ สวยแต่ไม่บอกราคานะครับตรงนี้ ก็โทรมาสอบถามทางวัดได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์แห่งเมืองนครปฐมอีก รูปหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับนี่ครับสวยมากครับเพื่อนๆสวยมากเหรียญ ออกแบบเหรียญนี่สวยมาก เป็นพระปิดตานะครับ นี่พระปิดตา พระปิดตามีทั้งแบบเรียบๆแล้วก็ลงยานะครับ แต่ตรงนี้จะไม่ติดราคานะครับเพื่อนๆ ผมว่าก็น่าจะหลักพันขึ้นแหละครับ เพราะวัตถุมงคลของทางวัด ราคาสูงอยู่นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเป็น ชาวต่างชาติเยอะครับเพื่อนๆ ลูกศิษย์ลูกหามาจาก แถว เห็นเขาบอกทางฮ่องกงอะเยอะครับ นี่สวยครับ ใหญ่มีใหญ่กับเล็กนะครับ เป็นปิดตาเล็กๆก็มีนะครับ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ติดราคานี่ครับหนึ่งพันนะครับเพื่อนๆน่าจะประมาณนี้แหละหนึ่งพัน นี่หนึ่งพัน อ๋อหนึ่งพันติดราคาอยู่ข้างล่างนะครับ พันห้า นี่มีพันห้ากับหนึ่งพันนะครับก็คงจะราคาประมาณนี้นะครับ สำหรับพระปิดตานี่ครับ นี่หนึ่งพัน ถ้าลงยาก็คงประมาณพันห้านะครับเพื่อนๆนี่เพราะว่า เรียบๆจะติดไว้ว่าหนึ่งพันนะครับนี่คงเป็นราคานะครับนี่ อ๋อน่าจะเป็นพันห้านะครับถ้ามีลงลงสีลงยานี่ แต่ถ้าเรียบๆก็น่าจะหนึ่งพันนะครับ นี่ มีหลายแบบเลยนะครับวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ นี่วัตถุมงคลครับ นี่คงเป็นรหัสนะครับไม่ใช่ราคานะครับ เป็นรหัส วัตถุมงคล เพื่อนๆสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ จะลงเบอร์ไว้ให้นะครับสวยนะครับ หลวงพ่อจืดท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่ร่วมสมัยระดับแนวหน้าของประเทศไทยนะครับในยุคปัจจุบันนี้ท่านเป็นเกจิอาจารย์ ที่มีความเชี่ยวชาญสืบทอดสายวิชามาจากครูบาอาจารย์หลายรูปนะครับ ท่านมีดีหลายอย่างด้วยคุณธรรมนานับประการนะครับ ด้วย วิริยะอุตสาหะสูงสุดด้วยศิราวัตรอันงดงามให้แก่บรรดาลูกศิษย์ ก่อให้เกิดพลังศรัทธาความศักดิ์สิทธิ์ และสวัสดิ์มงคลทุกๆคน ส่งเสริมให้ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ตามโบราณจารย์ ท่านสั่งสอนอบรมเอาไว้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดสร้างด้วยเจตนาอันดีงามเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ของท่านผู้กำลังเจริญด้วยอำนาจวาสนาแห่งบุญบารมีอันล้ำเลิศประเสริฐยิ่งนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นของผู้มีบุญสูงมีอานุภาพมากหากมีโอกาสให้รีบไขว่คว้ามาไว้ในชีวิตตน บารมีของท่านผู้สร้างจะแผ่เมตตาอานุภาพอันยิ่งใหญ่ให้บังเกิดแต่สิ่งดีๆให้แก่ผู้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นด้วยนะครับ สาเหตุ นี้เองจึงทำให้หลวงพ่อจืดโด่งดังในด้านวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังโดยเฉพาะบุญฤทธิ์อิทธิฤทธิบารมีความเป็นผู้ทรงมหาเวทมหาคมแกร่งกล้าพลังจิตพลังฤทธิ์ ที่บันดาล ให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธาทั้งหลาย นอกจากในด้าน เมตตามหานิยมโชคลาภค้าขายแคล้วคลาดมหาอุดนั้น เป็นที่เลื่องลือไม่ใช่น้อยเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมมากมาย ท่านมีวาจาประกาศสิทธิ์เลื่องลือกันมากคำไหนเป็นคำนั้นตรงกับใจเสมอ วาจาสิทธิ์ของท่าน เป็นที่กล่าวขานกันมานานแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ